อ่านสัญญาณทักษิณสู้ ส่งยศชนันท์ หยั่งเสียงเขย่าการเมือง สัญญาณร้อนจากพรรคเพื่อไทยกับการปรากฏตัวของศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์หรือดร.เชน หลานชายของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งถูกมองว่าเป็นไพ่ลับที่ถูกส่งลงสนามในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง การเปิดตัวของดร.ยศชนันท์ท่ามกลางกระแสกดดันเรื่องคดีความของคุณทักษิณถูกตีความว่าเป็นความพยายามของตระกูลในการหาตัวจริงมาเรียกคะแนนและตอกย้ำว่าพรรคเพื่อไทยยังอยู่ภายใต้แบรนด์ชินวัตรนี่คือยุทธศาสตร์ถอยอำพรางรุกและเป็นสัญญาณชัดเจนจากคุณทักษิณชินวัตรว่ายังสู้เต็มที่โดยพรรคอาจพิจารณาให้ดร.ยศชนันท์เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกในอนาคตการเคลื่อนไหวนี้ทำให้โมเมนตัมทางการเมืองย้ายกลับมาที่เพื่อไทยและถ่ายเทแรงกดดันไปยังพรรคภูมิใจไทยที่กำลังเผชิญกับโรคกลัวน้ำหลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่หาดใหญ่และรายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยเองก็ยังไม่มีความชัดเจน จับตาดูการเดินเกมของพรรคเพื่อไทยและการตอบรับของสังคมต่อดร.เชนซึ่งถือเป็น DNA ชินวัตรคนล่าสุดที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเมืองไทยค่ะ